แต่เช้าเลยนี่
ห้ากระตื่นมึงหั่นใด
อันนี้นี่แนมวับแล้วนะ
หืม
โอ้เรื่องผู้สาวนี่แนมวับแล้วนะ
อีฉันส่ง
ตาไว้แท้
เพิ่งซื้อ
เปลี่ยนเด้อนิสัยเก่าเด้อ
<laughs> กูกูก็เฮียมาจากมึงอ่ะแหละ มึงเป็นคนสอนกู
อาลีหาเมีย
อืม หกแล้ว
ตรงตัวคำแสงกับ
คนที่หกกำลังมา
คำซีเด้อ มันสอนข่อย
เอ้ยเดี๋ยวโดนละ
หอยหอยอลีหาเมียเนาะ
หอยอาลีหาเมีย
บ่สิเฮ็ดขายอยู่พี่น้อง
แห่งกลัวคุณแพ้นี่ว่าจัก
บ่สิเฮ็ดให้เขาบูชาอยู่ ลูกค้าคนแรกก็แม่นอากอยเนาะ
เด้นิดหน่อยนี่ก็ยังตามหาอยู่นี่
เจ้าเหรอเจ้าเหรอ
ยังบ่ทันมีเลย
โอ้เบิ่งเบิ่งเขาเฮ็ดกรอบออกมาให้
หอยน้อยเบิ่งหา
เขายิกผมก็ให้ผู้สาวยิกผม ให้
ก็กัดผมกู
ฮัลโหลสบายดีทุกคนกับทักทายสบายดีเว้อสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัดสายกินอีกทุกคนตาก็อยากตุบๆโปนในเด้อ ตื่นสวยทุกคนมื้อนี้ก็
บ่โกนแค่แน่ก็
เอ้ ย
เขาบ่ได้ล้าง
สบายดี
ผู้ว่าตั้งหลังมาได้ใส่
มากินข้าวอยู่บากเซ่
ตาตั้งกินข้าวแล้วก็สิมื้อ
มามาเด่นก็เอรัดก็แอกแซงหันน่ะกินหอดเนาะ
เอ้ ยกินหอดเนาะบ่ได้เห็นกันโดน
เพิ่นไปอยู่อยู่อันปลูกมันจักเดือนก่อ
โอ้
สามบัวจักไม่นบ่
สองเดือนไป
สองเดือนปลาย
สองเดือนปลายหัวนะ
สสวนอันเดียวเขาจนว่าบ่ได้เอาจักเทื่อเนาะ
สบายดีเด้อ
ปลูกที่หาเทื่อเนาะ
อืม
ข้างอดี
สี่เทื่อ
สิถือหากับนี่แหละ
เทื่อที่หานี่เมื่อเทื่อที่หาเลยเมื่อจะปลูก
เพราะว่านั่นสามสี่เฮกตาร์สลอ
นะ
บ่นะบ่ฮอดเฮกตาร์ซ้ำ
บอที่จ่ายสามบันทีปลูกนะบอนปลูก
เห็นบ่
ประมาณ เท่าใดวะ
หอย
ไอ้ไม่เข้ามันลดหนึ่งกับเงินแสนหนึ่ง
จะได้
ไม่งัวเข้า
ไม่ว่าเขา
เออ โอ้เขาสามสี่โตปาน
มันกับมันเพียลงนะไม่ก็ ล้างหน้าก็ยังลืมละ
ผัว แล้วมันเราปลูกหั้นมันก็งาม บัดไปใหม่เขาหั้น เขาปลูกมันเดือนแล้วหั้นนะ
เออ
คันบ่เอาก็เฮ็ดแหน่
เขาเริ่มปลูกแล้วเบิดแล้วเนาะแถวนั้นเนาะปลูกแต่หึงเนี่ยเนาะ
ปลูกแล้วเบิดแล้วปลูกตั้งแต่ฝนลงทำอิฐต่างแต่ว่างัวมันแบบมันเก่งก็สิเว้าแหละงัวทางนั้นน่ะหัวถี่ๆมันก็ร่อนซ่อนไปออก
อืม
โตบักใหญ่เลยหัวถี่ๆแบบเพียงนี้ก็เพียงนี้
เมื่อยเดี๋ยวนี้เนี่ยปลูก
มันฮ้อน จนว่าเออบัด
ไทยกับไทยเองเนาะ
แม่น
เอารถไทยไทยเอาเนาะ
รถไถน้อยไถ ว่าสิจ้างเขาก็ไถซื่อๆแบบบ่ยกล่องก็สี่ล้านปลายเลย บ่ไถดีกว่า
ว่า
หาตามมีตามเกิดหั้นแหละเพราะว่ามันสวนเรามันบ่ได้ใหญ่แรงหั้นนะ ปลูกก็พอได้อยู่ แต่เมื่อยนำงัวแรงนี่โอ้ยตามยุคตามสมัยคือเขาว่าหั้นแหละ
เห็ดแต่มันบ่ได้ดำบ่น่ะหน้าก็เห็ดอยู่ว่าปีนี้
เฮ็ด เฮ็ดหน่อยหนึ่งเฮ็ดพอแต่อืมเฮ็ดพอแต่แล้วหั้นแหละ
หน้าปีนี้นะ
พอแต่แบบว่าเออมีข้าวให้คนอยู่บ้านกินหั้นนะ
โอ้
เพราะว่า หมู่ข้อยสองคนก็บ่ได้เปลืองข้าวพอเท่าใดมื้อหนึ่งเบิดข้าวบ่ฮอดติ๊บ ให้ย่าให้
คันบ่มีกับแน่เมื่อเห็ดอยู่เพื่อนสิให้ดอกสอบช่องสอบ
ลูกให้หลานอยู่บ้านกินอื้อ <laughs> เพราะว่าเจ้าได้สิไปอันนั้นซอยอ้ายจะดำบ่มีไผซอยส่ำนี้นะ
เออ
จักสิดอยหรือบ่สองคนผัวเมีย
หาผู้สาวนี่น่ะจะสิไป
โอ้ยบ่อึด
อ่ะเออมีอยู่สาวสาวมีบ่มีบ่
สาว สาวปุเปะเด้โมอเบล
ยังเห็นอยู่ต้องหาผู้สาวไปมันจังนั่นน่ะมันจังสิไปบ่บ่ไป
อ้ายจะมักโมดาน
แม่นบ่
เออสาวปุเปะมันมหา
มหาบ่
เออ
บ้า
จื้อเพิ่นเคินมันมาบนบาทจนบ่ลงมาเทื่อ
จะบอกคอยรถก็จะเอาเด็กๆไป
เย้ เย้
ซอยสี่หามือเออมือเดียวแล้ว
เย้มือเดียวก็สิได้เห็นมือเดียวอันแหละเออ
พอดีพอดีงาม
บ่ดี
หน้าอายคันดำคักๆก็สองสามมื้อสามมื้อ
ได้ เฮ็ดคอนเทนต์ไปนำเอื้อยไปใหม่ๆก็ยังเฮ็ดคอนเทนต์อีกได้ไปนั่นนะเฮ็ดอะโงงอยู่กลางให้หน้า
หน้าน้อยเดียวนะ
มีบ่
มีบ่อึดอยู่เพิ่น
เอาไปปูก็ใช่เหรอโมเมนต์ที่นะ
เฮ็ดอะโงก
มันเอา
เฮ็ดละโงก
มัน
เกิดเอง
เฮ็ดละโงกลายเฮ็ดละโงก
เกิด อันนี้ก็พอดีได้ไปหา
นี่แหละเดือนหน้า
ไปหาเด้อ
แถวบ้านเจ้าในบ้านปทุมพรผมมีว่า
มันมีแต่อ่าส่วนใหญ่ก็เฮ็ดปวก
เฮ็ด เฮ็ดปวกนะ
เฮ็ดปวกกับเฮ็ดขมๆหั้นนะเฮ็ดขมๆไปซะหิวข้าวได้นี่นะทุกคน
ไปเดี๋ยวเอาไว้เอาไปทางหารถ
ไอ้เพิ่งไปน้ำลังบ่ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพากันไปกินข้าวเนาะขี่ไปจอดทางหลังเลยเด้อเพราะว่าเราจะมาสั่งทางหน้าก็ได้ไปลาดอยู่หลังก็ได้
มันมี
นี่ขอเห็นเขากินกับอดิตาเหมือน ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพากันไป กินหมูอะทะกันอู้หนาใช้นะเฮ้ยจ้ะร้อนนะใช่ว่าหรอเฮ้ยโอ๊ยเหมือนทุกคนไป
อ๋อ
เอาไปที่ไหนซีมน้ำจิ้ม
ก็ได้ เอาไว้ให้เอาน้ำมันมันใบก่อนบ่
ก็ได้อุ้ยตัว
เอาใส่เอาน้ำมันมันขึ้นใส่ก่อนหน่อย
ไปปาดบ่ได้กิน
โดน
ต้นแห้ง
อืมอ้ายก็บ่ได้กินโดนนะอ้ายคิดอยากอยู่ว่าสิชวนอยู่แต่ละมื้อ
ทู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  บ้าไอ้หวานก็เฮ็ดให้กินอยู่ได้
มาโอ้
บ้านนี่แกเฮ็ดกินบ่
เออ
มา
เป็น
มามาแต่บ้านมานี่ว่าสิกินอยู่มื้อน่ะแต่ว่าเจ้าเขาบ่สบายเลยก็เลยว่าเอาไว้กินบัดเช้าซะ
เออแบบเช้าขางมันไหวแบบนี้นะ
โอ้บรรยากาศดีพี่น้องอยู่นี่
เนาะอากาศเย็นดีอยู่เนาะ
มันได้ได้อันนั้นดิ
หิวอยู่แบบนั่งกิน
วิวได้วิวดีอยู่
ตำน้ำปลา
จะน้อยจะน้อยเซียวเอาก้อยออกมาเนาะ
ตาม signature ก็มีได้หน่อย
ตำยังซิกเนเจอร์
หาสามแสนแบบมันมีถูก อย่าง
ช่างแล้วเด้สามแสน
บอก คือสั่ง signature
มันนะ
อ้าว
สั่งตำแซลมอน สามแสน
บ่ว่า
เฮ้ถ้าเบิ่งมันสิใหญ่ส่ำใด
บ่จะคือบ่ เอาถาดใหญ่ signature มันมีแบบ กุ้ง ขาวกุ้งหัวใหญ่แล้วปูม้า
โอ้หั่นดิ เอามาหางแดงปิ้งแล้วสิปิ้งให้อยู่บ่
ใช่
หั่นดิ
โอ้
สดๆ
โตได้แสนอยู่ได้เด้อ
น้อย ปลาปากน้อย เห็นบ่
เอาปากหวานเฮา
ปลาปากได้ปลาปากเด้
เอาปากหวานเฮาเลยเลยเนาะ
อืม
มันเป็นตัวร้ายแฟนเนาะ
<laughs>
อยู่ในตู้ปานนั้น
ก็ตัวนั้นนั่นเออตัวตัวซีนะฮะสีก็ลายแสนกีบอยู่
บ่ใส่พริกนะ
ตัวสีทองทอง
นี่อันนี้สองสาม
ก็ไผ่เฮาได้เหลืองอะไรวะ ใส่แป๊บเดียว
มันอยู่นอกเด้อากาศมันถ่ายเท
ยองพี่น้อง
ไปทันใจนะ
เดี๋ยวทาเบิ่งเนาะทาเบิ่งตั้มอัน ตั้มถาดใหญ่เบิ่งว่ามันสิเท่าไหร่เนาะ
ถาดใหญ่เด้อบ่จ๊ะ
อืม
ถาดใหญ่ก็สามแสน
เอาสามแสนกันยังวะ
ก็ signature
มันบ่คนละเรื่อง
อ้าว
มีเนเจอร์
อันนี้ตั้มแซลมอน
จะเอาแซลมอนด้วย
เราจะมันแสนแปด
อืม
เออเพิ่มอีกแสนสามก็ได้ ถาดใหญ่
เอากระสามแสนทาเบิ่งยังวะ
อ้าว สามแสนก็ signature เออ มาเด้อพี่น้องเอาปรุงเอาแม่แจ่วมาจ้ะ
นะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
เอามาเป็นอันใหญ่
สูตรไทยสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ อันนี้จะส่วนหลายจะมีแต่ฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยเห็นหลายๆคนเพิ่นว่า
บ่มี
ฝั่งไทยจะบ่ค่อยมีเนาะมันเป็นแบบ เขาเจียวเอาอัน
Thank you.
ถั่วเนาะ เจียวหมักเจียวถั่วเจียวถั่วดิน เจียวแจ่วเจียวถั่วดินเนาะฝั่งไทยมันจะเป็นแบบแบบซอสแบบพริกอย่างนี้แหละพี่น้อง เห็นพาพี่ฝั่งไทยเพิ่นมาเพิ่นว่าโอ้คักเพิ่นว่าน้ำจิ้มอยู่นี่แซ่บคักเพิ่นว่าเนาะ
แต่เสียดายบ่ได้ซื้อมาให้เนาะ
ฝั่งไทยบ่ค่อยมีเพิ่นว่า อืม อ่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องวันนี้
ใส่ยังไงวะ
เดี๋ยวถ้าให้มันสุกก่อน
กินถ่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเสียวก้อยมาล่างกับสร้างกำลังบ่ได้ยากพี่น้อง เฮาสบายๆอยู่แล้ว
ของแก้วบ่ เอาไปคืน
อ่า
มาเด้อจ้าพี่น้องจวดๆนำกัน
อันนี้นมขอเด้อตัวนี้เด้อ
จะบ่เอาบ่นุ่มค่ะ
บอ
เอา
นี่พี่น้อง
เอ้ยมือว่าอะไรยังไงเนี่ยอยู่เว้ย
มาเนี่ยยัง
เออ
ว่าในยัง
มือว่ายังดูอยู่เว้ย
ว่าในยัง เออ
เฮ้ย
พอบริไก่จะจักมือ
อี สาวานถามหา
จักมือ
อ่ะ เอาว่าอะไรกันสิเงียบเฮ็ดหยังเนี่ยเอา
อืม
จะสิเงียบเฮ็ดหยัง จะว่าไม่เบิ่งจะว่าบ่ได้ไกลค่ะ
ไปใกล้อืมมาแล้ว
นะ โอ้
มาแล้วมาแล้วอืม
ตำกุ้งสด
พอแดงหัก
ป๊า
คือสิเผ็ดเนาะ
แสบของกินนี้
ป๊าดพี่น้อง
เบิดบเด
ให้จะว่า ตำสามแสน
อืมอันนี้แซนบ่าย แล้วก็อีกแซนบ่ายถ้าเบิ่ง
ตำสองอัน
อืม
ว่าจะคือบ่เอาถาดใหญ่เด้อ
บอ
ถาดใหญ่มันมีครบเทิงปูเทิงหอยเทิงหอยนางรอกนางรมอิหยัง แซลมอนก็มีบักหลายๆนะ
มันบนว่าง มีซอน
เออ เอาถือก่อนจ้ะ มาถือเอา
สอนรถ
การเกิดดีๆเหมือนนี้เนาะ
อืม
จะได้เหมือนจับเจ๊เจ้า
สีทรงอวดอดีตตาก่อนถือเบิ่ง
เราคือสั่งมาหลายแท้วะ
เออนั่งกินเรื่อยๆเด้
จังโมงเขาปิดนี่ <laughs> บ่
เก้าโมงสิบโมงพุ่นแหละ
นั่นบ่
เดี๋ยวสิอันส่งอวดอดีตาก่อน เห็นมื้อนั้นข้อยมากินตำสดเพิ่นมา
อลิตามันสิอวดอิหยังมันแฮ่ง อยู่บ่แหล้วอลิตา
บ่มันอยากมานั่งกินหมูกระทะอยู่นี้
เพิ่นไปไทย อลิตาอยู่ไทยเนาะเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นไปอ่าไปซื้อของนำเอื้อยแล้วก็ไปเที่ยวไปเที่ยวไปลิ้นเลยนั่นแหละพี่น้อง ถ่ายคลิปเนาะ
แม่นพาอดีตไปเอาเครื่อง
เราไปไปเอาเสือมา
อยู่แถว อืมอยู่ประตูน้ำบ่
มาเด้อเฮ้ยมาเด้อนี่ได้มาเด้อนี่เฮ้ย
บ่ บ่อนเขาขายเสื้อถูกๆแน่เด้
มาเด้อมาเด้อ
เขาขายส่งขายย่อน
โอ้เราไปหอด
บ่ทันมา
อืม
เจอเนาะ
แรงแบบแรงเสื้อผ้าเลยนะแรงแรงอันนั้นเลย
เราเอารถขามไปเลยบอก
บ่ติ
บ่บ่ได้เอารถข้ามเพราะว่าต้องขี่รถทัวร์ไปอีก
อืม
ที่อ่า
เก่งเนาะแล้วไปผู้เดียว
ที่นครไซแอน
กับเอื้อยเด้กับอลิ
เราเคยไปหลายเทื่อเลยบอก ไปเอาของ
อลิสเด้
อะไรบอกอันนี้
อืมเคยไปตลอดเราเพราะว่าเราไปซื้อเสื้ออยู่พุ่นมาขายอยู่พี่เด้
ขอยังคืออยู่ว่าโอ้
อืมคันเฮาฮู้เฮาฮู้แหล่งหั้นเอามาขายได้ได้เป็นแบบเสื้อยืดเสื้อแบรนด์อันนี้เฮา
ฮะ เออ อืมหาว่า
บ้า
ธรรมดานี่
ถ่าย
บ้านเราเพิ่นว่าใกล้กรุงเทพอีก
เพราะว่าเฮาก็ เว้ารวมแล้วเฮาก็วัยรุ่นเนาะเฮาก็เอาเอาสไตล์ที่เฮามักหั้นนะคล้ายๆแบบเสื้อยืดแบบสไตล์แบบเขาใส่เท่ๆสบายๆแบบ
อืมสไตล์แบบ เท่ๆผู้ชายอิหยังหั้นเดะ
ทรงขาสั้นเสื้อแขนสั้นเสื้ออันนี้ยืดนี่ทรงขายาวหยังเนี่ยแบบเก๋ๆเนาะ
ได้
แต่ว่าเราต้องหาแหล่งก่อนหาแหล่งบ่อนเราสิไปเอาหั้น
อย่างน้อยก็ไลฟ์สดขาย
ถ้าเราเอาหลายมันก็ถูกเด้พี่น้อง
ถูกเพราะว่าเขาเอาเป็นสอบเด้
เราซื้อตัวหนึ่งยังตัวละร้อยสมมุติว่าเราเอาหลายๆมันก็สิน่าจะ ลดหลายเลยแหละ
ห้าสิบพู้นละ
อืม มันอยู่ประตูน้ำแถวอันนั้นของมันถูก
มันเป็นเด้
มาพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อะไร
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
ก็คือเผ็ดเผ็ดดีครับพี่ดึกดี
เผ็ดบ่
เผ็ดบ่ เบิ่งตี้
ตอนเขาบ่เผ็ดจื้อ อืมเดี๋ยวสิจะเอาเอา
โอ้เจ็บขาเจ็บแอวเลย
เจ๊บายมั้ง
มาแต่ไสอันนี้
สบายดีสองเช้าหลับ
โอ
มาแต่แต่ห้อง
้
แต่ไปแต่บ้านแล้วจ้ะ
อ่ะเอาน้ำเด้อ
กินดาบแต่เว้นแท้
เอาเบิ่งสิตาสวย เอาว่าสัมผัส
กินแต่เช้า
บ่
หึ
คือกินแต่เว้นแท้
ยังก็หากระตื่นเด้นี่ยี่แต่เช้า
แมงวันกับเขาดีพวกมือนี่แหละ
เขาเอิ้นกินแต่เช้า
กินแต่กินข้าวเช้าบ่
ตื่นเด้ตื่นแต่เช้าเด้เราเอามาให้อาจารย์
หากระตื่นบ่แซง
มันจะเป่าแจว
มึงหากระตื่น
อือ แต่เช้าแล้วนี่
หากระตื่นมึงหั่นใด
อันนี้นี่แนมวับแล้วนะ
หืม
โอ้เรื่องผู้สาวนี่แนมวับแล้วนะ
อีฉันส่ง
ต้านไว้แท้
เคยซื้อ
เปลี่ยนเด้อนิสัยเก่าเด้อ
<laughs> กูกูก็เฮียมาจากมึงอ่ะแหละ มึงเป็นคนสอนกู
อลีหาเมีย
อืม หกแล้ว
ตรงตัวคำแสงกับ
คนที่หกกำลังมา
คำซีเด้อ มันสอนข่อย
คนที่หกกำลังเริ่มมาลีเนาะ
มูเลิกเมื่อไรหมู่คู่นี่มึงคือบ่เลิก
ฮะ
เขาเลิกเมื่อไรหมู่คู่นี่
เอ้า รุ่นสุดท้ายก็แม่นกู
นิสัยแบบนั้น <laughs> สืบทอดเลยเนาะมึงเนาะมึงสิไปจนหอดลูกหลานมึงบ่
ผมมึงยกให้กูเออ
มันยังบ่ได้ไปเห็ดกรอบมาให้กูห้อยคออยู่นะ กูบอกมันแต่โดนละ
หอยหอยอลีหาเมียเนาะ
หอยอลีหาเมีย
บ่สิเฮ็ดขายอยู่พี่น้อง
แห่งกลัวคุณแพ้นี่ว่าจัก
บ่สิเฮ็ดให้เขาบูชาอยู่ ลูกค้าคนแรกก็แม่นอากอยเนาะ
เด้นี่น้อยนี่ก็ยังตามหาอยู่นี่
เจ้าเหรอเจ้าเหรอ
ยังบ่ทันมีเลย
โอ้เบิ่งเบิ่ง
หอยน้อยเบิ่งหา
เฮ็ดกรอบออกมาให้
เขายิกผมก็ให้ผู้สาวยิกผม ให้
ก็กัดผมกู
ให้
บอกบ่ออกเลย
กูว่า ลองเฮ็ดเบิ่งมึงเถื่อมันน่ะเนาะ เดี๋ยวติดลีหาน้อยๆนี่หอยคนแรกนี่
เออเลิศถามถาม เอฟซี
อืม
ทุกคนเนอะทุกคนอยากบูชาบ่อะไรเสร็จออกมา
อืม
เนาะ
ผู้ใดที่
เป็นกรอบ
บ่ได้ลูกบ่ได้เมียเนาะ
หอยหอยข้อ
<laughs>
บ่คันไผบ่ฮู้จักพ่อหั่นก็แม่น
ลองเนาะ
บูชามาหอย
ลองบูชาเบิ่ง
มึงอะไรบ่จักพอ
อ่ะก็ยังบ่ไผบ่บ่รู้จักพ่อมาหอย
เมื่อได้สิแต่ง
โอ้ยยังเด้อ
เดือนหน้าวันไหนเดือนหกวันน่ะ
ก่อนใกล้สิเข้าพรรษา
มาพี่น้องขออนุญาต
ว่า เอฟ ซีสิเชื่อเนาะ
กินเนาะ ข้าวกินน้ำมา
เออมึงเจ้าอลีนะเดี๋ยวเบิ่งนี่เฮ้อ
บ่นะโอ้
<laughs>
บ่นะอื
กูเบิ่งแล้ว อือหือ
ม
เอาก็ให้เขาขึ้นเหล่าก็ได้ไว้เดือนปีหน้าซะเอาเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนาะ
ไอ้ไอ้ขายเขาก่อนนะ
ให้เขากูขึ้นเหล่าก่อนบอกกับมันกูลงไป
มันลงแบกมันจะมีอยู่นี่เอามาว่ากินไปละ
เนาะ บ่แล้วยังสิเมื่อปลูกอยู่
หาบางแสงไม้ไม้งัวเขาสวนก่อน
<laughs> เออเออ
ไม้งัวเขาสวนก่อนได้
ได้เอ้ยได้ได้อันนั้น
งัวเขาสวนเพิ่น
รถหนึ่ง
ได้มันรถหนึ่งอีก
ขอบใจ
เออมันรถหนึ่งกับเงินแสนหนึ่ง
เด้อมะนาว อายเถอะ โอ้ย
มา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 ขออนุญาตกินเด้อพี่น้องเด้อ
กูคิดว่ามึงไม่อีหยังดอกงัวเขาสวน
ไม่แล้วเว้ย
เบิ้งไม่เขาก็จนได้คำใส่
เออว่ะ
สองบาท
อืม
มึงนี่ก็พูดละแสงเลยเฮ็ดให้มันเข้าอีกปะ
ก็ยังสิเมื่อยอยู่นี่มันเข้าส่วนก็อยู่นี่
เข้าอีกแหละ
อืม
น้ำมันจนเบิดเลย
โอ้สองรถบาทนี่เพราะว่าเส้นสัญญาญาตกลงกับกับกับนายบาทแล้วเด้
ยกสวนให้เด้อ
กูยกส่วนให้เลย
มันบ่
ขายได้จะเอาเงินมาให้
คันกูจับได้กูยกส่วนให้เลย
สวนมันบ่
อืม
อืม ก็คือ
ยุกให้เขาบ่ให้เขาเฮ็ดบ่
เฮาโยงให้เขาเฮ็ดบัดเดี๋ยวเขาขายได้เท่าใดให้เอาเงินมาให้เฮา
ยกให้ อืม
อืม
เขาอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดสุดเขานะมีแต่ว่าเฮา
เออ เฮา
ให้เขาบ่เฮ็ดได้บัด
หาเอาเงินอย่างเดียว
แต่ละปีเฮาได้เท่าใดหั้นน่ะบ่เฮ็ดก็สุดเขา
บ่เฮ็ดก็เฮาเอาเงิน
แบบนั้นได้บ้านกูสมมุติว่า เฮาแต่ละปีเฮาเคยได้ประมาณเท่าใดเฮาก็เอาส่วนนี้ให้เขาเฮาก็เอาเงินนำเขาจาก
อืม
อ่ารายได้ที่แต่ละปีเฮามาหั้นน่ะ
โอ้
ประมาณเท่านั้น
เออเขาเฮ็ดแน่น่ะเด้อเนาะ
บ้านมึงเห็นแน่นั่นบอกเขาตกลงกัน
อืม แม่น
เออ
คักเนาะ
บ่แต่ว่าเทื่อเทื่อแรกนี่เตือนเขาก่อนบ่ให้บ่นะบ่มีหยัง
มัน
เตือนให้ปลูกงัวเนาะ
แต่ อืมเทื่อสองนี่ก็
เตือนเนาะตะบิด
เทื่อสองนี่ก็ไม้ไม้ ประมาณนี้นะไม้
ตะบิดมึงก็ไม่เขาเลยเด้
การแล้วบัดนี้มีแต่ฮุบ
จะสามบ่บัดนี้
มึงคือบ่เตือนเขามีแต่อยากใหม่
เออ เตือนเลยเด้กูเตือนเลย
เตือนบ่ฮู้เด้ว่างัวไผบัดนี้นะมันหลายคน
กูไปให้พ่อบ้านประกาศเด้ เตือนเด้ว่างัวไผก็เอาเด้อ
กูก็ว่าแล้วมันคือแต่ใช้คำใบ้แท้ ไม่ขอ
โอเคโอเคพี่น้องกินกิน
ดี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 คักคัก
คักๆแล้วเมื่อยเด้
กูก็ยังมีชวนคือกันแหละ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อวีซ่าใหม่เด้อติดตามกัน วิ วีซ่าหาเมียของการนี่แล้ว
มึงไปอยู่สารวันจะหน่อยมึงมึงต้องเฮียนหูไว้ได้
อืมเด็กกูก็ได้วีซ่าจากมึงนี่
แย่
เออหันแล้วจะว่ากูซ่อนอยู่นี่
เด้เออจะไม่เขา
ไปอยู่สารวันจะนอน
คือ เขาอยู่ปากซองเขาเป็นธุรกิจอยู่สารวัตร
มาอีกแล้ว มาทางนี้บ่ เอามาสิ
โอ้ตำยังอันนี้เว้ย เบิ้งลองชิมมึงเด้อย่ำบ่เนี่ย
ตำ
เนี่ยอันนี้ทะเลบ่นี่กุ้งทะเลบ่นี่
กุ้งห่วยกูแหละ
ไม่ใช่
มามามาพี่น้องมากิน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 
อันนี้บอสจะว่าอันนี้ว่าคือแรงแห้งแท้ ทุกคนหลังจาก ที่เฮามาแต่อ่ากินข้าวแล้วเนาะ ก็ได้อันนี้มาทุกคนซื้อต่อนำอลิตา แซดถามเพิ่นว่าอันเท่าใดนี่อยากซื้อต่อเพราะว่าเพิ่นซื้อมาใส่ห้องเพิ่นเนาะกันขี้ฝุ่นเข้าพี่น้อง ก็เลยสิซื้อต่อเพิ่น อันละสักเก้าพันเพิ่นว่า แล้วก็สิซื้อต่อเพิ่นว่าสิซื้ออันหนึ่งเนาะเพิ่นว่าคือบ่เอาบ่สองโลเพราะว่ามันก็เหลือสองอันหั้นนะ บ่ฮู้ว่ามันสิใส่ได้ ใส่จั่งใดล่ะบาดนี้ บ่ฮู้ว่ามันสิใส่ได้ จักอัน มันก็เด้อพี่น้องเด้อ ใส่จั่งซี้บ่แม่นบ่ไปเราก็ใส่บ่เป็นแหม น่าจะใส่จั่งซี้ละมั้งเออใส่จั่งซี้ปาดเพียงนี้โอเคก็สิประมาณนี้พี่น้องบ่าวน้อยกับไอ้คำแสงก็ไปนั่งดินห้องไอ้เผิงน้องรัดก็น่ะได้ไปนั่งอยู่แต่ว่าหายใจบ่ออกถึกแอร์มันหนาวแบบมันเฮ็ดให้ดังเราเย็นนะเราบ่ชินกับแอร์เนาะก็เลยมาห้องคืนซะพี่น้องอยู่แล้วก็หายใจบ่ออกนี่แหละสาเหตุที่บ่ได้ไปดินห้องอลิตาอลิตาก็ชวนไปนอนดินห้องอยู่แต่ว่าเราบ่ถือกับแอร์ว่าซั่นซะพี่น้องเราบ่ชินสิมาใส่ทางนี้มาหรือว่าใส่ทางนี้บ่บ่แม่นถูกแล้วทางนี้โอเคทุกคนเราก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อทีมงานของเราเนาะดีกันขี้เพิ่นขี้หยังฝากเด้อล่ะนี่โอ้ตัดสั้นโพดโอเคทุกคนพบกันคลิปหน้า อี พี หน้าเด้อบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เด้อที่สำคัญอย่าลืมโฆษณาให้แน่สองน้องได้ก็สิฮอดสี่หมื่นฝากทุกคนกดติดตามหน่อยเด้อเพื่อใดว่าท่านกดติดตามเนาะพบกันที่หน้า อี พี หน้าเด้อบ๊ายบายสบายดี <laughs>